สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกม วันนี้อยู่กับเอ่อแพทกิจกรรม Black Desert Online ประจำวันที่ เก้า กันยายน สองห้าหกสาม นะคะ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็มี สี่ กิจกรรมด้วยกันนะคะ กิจกรรมแรก Hot Time ที่ร้อนแรงแข่งกับภารกิจท้าทายลับ กิจกรรมที่สอง ห้ามไม่ออกไปไหนก็มารับรางวัลเช็คชื่อกันเถอะ กิจกรรมที่สาม สนับสนุนการเติบโตของตัวละครซีซั่น กิจกรรมที่สี่ เลเทมเริ่มบุกรุกหมู่บ้านแล้วโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแต่ละกิจกรรมกันดีกว่านะคะ ไปเลย ฟิว Hot Time ที่ร้อนแรงแข่งกับภารกิจท้าทายลับนะคะ ก็กิจกรรมนี้นะคะ เนื่องจากว่าเซิร์ฟเวอร์เรานะคะ ได้เอ่อทำภารกิจท้าทายลับสำเร็จนะคะ เขาก็เลยมอบ buff อันร้อนแรงมาให้เรานั่นเอง ก็คือกิจกรรมที่หนึ่งนะคะ เริ่ม เก้า กันยายนถึง สิบหก กันยายน สองห้าหกสามโดยที่ได้รับเอ่อ buff item drop นะคะ จากการล่า monster นะคะ เขาเขียนว่าได้รับ buff item บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่า buff นี้นะคะ มีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือ buff ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่มันจะไม่มีผลกับเซิร์ฟเวอร์อาชาและเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นอาชานะคะ โอเค ต่อไปค่ะ อันที่สองก็จะเป็นเพิ่มอัตราการได้รับอุปกรณ์บอสสองเท่านะคะ ก็ระยะเวลากิจกรรมเท่ากันเลยนะคะ เก้า กันยายนถึง สิบหก กันยายน สองห้าหกสาม ก็คือช่วงนี้ใครไปตีบอสนะคะ ได้รับ เอ่อ มีโอกาสได้รับอุปกรณ์บอสเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่านะคะ ก็พวกบอสคาจาคาคารันดา รูเวอร์ กูทูม โอฟิน เบลกามอ แล้วก็ขาดนะคะ แต่เขาเขียนไว้ด้วยนะว่าเป็นบอสกิลก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปกันเลย กิจกรรมถ้าไม่ออกไปไหนก็มารับรางวัลเช็คชื่อกันเถอะ ก็ระยะเวลากิจกรรมนะคะ สิบ กันยายนถึง สิบสี่ ตุลาคมค่ะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรม ล็อกอินรับของรางวัลนะคะ ก็ของรางวัลก็คล้ายๆเดิมนะคะ กับทุกรอบนั่นเอง แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็เดี๋ยวขอเช็คก่อน ก็อันนี้ก็เป็นล็อกอินปกติทั่วไปนะคะ ก็จะมีพวกคำแนะนำของบ้านหินครอเหรียญตาชาคาทูเรืองแสงห้าอัน กล่องเครื่องประดับระดับสูง ไอ ไอ หนึ่งอันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ใครก็ล็อกเกมทุกวันอยู่แล้วก็จะได้รับอยู่แล้วนะคะ กิจกรรมสนับสนุนการเติบโตของตัวละครซีซั่นค่ะ ก็ระยะเวลากิจกรรม สิบ กันยายนถึง สิบสี่ ตุลาคมด้วยกันนะคะ คือเอ่อเมื่อเราเชื่อมต่อด้วยตัวละครซีซั่นนะคะ ย้ำตัวละครซีซั่นเท่านั้นนะคะ เราก็จะได้รับไอเทมดังต่อไปนี้เลย ก็คือวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ จะได้รับหินดำเวทมนต์ฟอกบริสุทธิ์สามอันนะคะ จะไปอยู่ในตัว Y นะคะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์จะได้หินดำเวทมนต์ฟอกบริสุทธิ์สี่อันนั่นเอง ก็ไอหินดำเวทมนต์ฟอกบริสุทธิ์อันนี้นะคะ สามารถเอาไปเพิ่ม เสริมพวกอาวุธกับชุดทูบัลล่านะคะ ที่มันจะเอ่อถ้าเออเป็นระดับเอกนะคะ พอแบบจะตีบวกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่ว่าค่าความทนทานเนี่ยจะลดลงไปห้าสิบนะคะ ก็คือเหมือนหายไปครึ่งหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็คือเสริมระดับเอกใช้สิบอัน แล้วก็ระดับโทสามเอ้ยยี่สิบอัน แล้วก็ระดับตีสามสิบอันนะคะ ก็อันแม่บ้านก็ใช้สูตรนี้นะ เพราะว่าเอกโทตีแม่บ้านเขาขี้เกียจมานั่งบนนี้แม่บ้านก็เอาหินอันนี้แหละ เพราะมันได้มาเยอะเหมือนกัน เอามาบวกแล้วก็เอาแร่ทูบาร่าไปแลกของมาแล้วค่อยเอามาเพิ่มความทนทานเอานะคะ ก็อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับก็แล้วแต่นะคะ ใครจะทำตามวิธีแม่บ้านก็ได้หรือไม่ทำตามก็ได้นะคะ ไม่ผิดค่ะ กิจกรรมเลเทนเริ่มบุกรุกหมู่บ้านแล้วนะคะ ข่าวด่วนข่าวร้อน เลเทนที่เคยสงบนิ่งปรากฏตัวอีกครั้ง กิจกรรมนี้นะคะ เริ่ม เก้า กันยายนถึง ยี่สิบสาม กันยายน สองห้าหกสาม ค่ะ โดยที่รายละเอียดก็คือ เอ่อ จะมีเลเทนนะคะ ปรากฏตัวตามสถานที่ต่างๆในโลก Black Desert ภายในระยะเวลากิจกรรมนะคะ แต่ว่าเลเทนเนี่ยจะไม่ปรากฏตัวอยู่ที่เขตบาเลนไทน์นะคะ แล้วก็เมื่อเลเทนปรากฏตัวระดับความยากของเลเทนเนี่ยก็จะถูกปรับไปตามเลเวลของนักผจญภัยที่อยู่บริเวณใกล้ๆนะคะ ก็คือง่ายๆก็คือถ้าเราเลเวล ห้าสิบถึงห้าสิบห้า นะคะ มันก็อาจจะแบบตีง่ายหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นเลเวล ห้าสิบหก ขึ้นไปนะคะ มันก็จะกลายเป็นแบบอาจจะเป็นเลเทนแบบที่โหดๆหน่อยนะคะ ชื่อก็จะไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะ บอกว่าถ้าเกิดตัวละครเราเลเวลต่ำกว่า ห้าสิบ นะคะ เลเทนจะไม่ปรากฏตัวนะ โดยที่ถ้าเราฆ่าเจ้าเลเทนตัวนี้นะคะ เราก็จะได้รับกล่องวัตถุโบราณเลเทนนะคะ เขาบอกว่าหากมีนักผจญภัย <coughs> มากกว่า สอง คนขึ้นไปที่กำจัดเลเทนนะคะ ก็คนที่มีอัตราการโจมตีมากที่สุดจะได้รับไอเทมไปนะคะ ก็คือ เออแสดงว่าแย่งกันตีได้ อ่ะ ถ้ามันโผล่ขึ้นมาแล้วแบบ เอ้ย นี่ก็เห็นเพื่อนก็เห็น แย่งกันตีนะคะ คนที่ทำ damage ได้เยอะสุด ก็คือคนที่จะได้กล่องไปนะคะ กล่องนี้นะคะ ข้างในก็จะสุ่มนะคะ โดยภายในกล่องเนี่ยจะสุ่มสิ่งต่อไปนี้นะจ๊ะ มีหินพลังเลเทนระดับโทหนึ่งอัน หินพลังเลเทนระดับเอก หินเลเทนธรรมดาไม่มีบวกนะคะ แล้วก็ชิ้นส่วนเล็บเท้าของผู้ดำหนึ่งอัน หออัญมณีเวทมนต์ดำหนึ่งอัน ชิ้นส่วนผลึกดำแหลมคม หนึ่งถึงสอง อัน หินครอน สองถึงสาม อัน กล่องน้ำยา elixir ระดับสูงหนึ่งอัน คัมภีร์ที่บันทึกด้วยภาษาโบราณหนึ่งอัน ชิ้นส่วนผลึกดำแข็งแกร่ง หนึ่งถึงสอง อัน ผงวิญญาณโบราณ สี่ถึงหก อันค่ะ ทีนี้ ข้อควรทราบนะคะสำหรับเลเทนนะคะ จะปรากฏตัวในเขตต่อสู้เท่านั้นนะคะ หากเราไม่ได้โจมตีหรือไม่มีใครไปตีมันนะคะ หลังจากปรากฏตัวไปแล้วสิบนาทีมันจะหายไปค่ะ แล้วก็ตัวละครที่เสียชีวิตจากการถูกเลเทนโจมตีจะไม่ได้รับโทษจากการเสียชีวิตนะคะ ก็คือตายได้ไม่มีเอ่อติดลบเลเวลเอ้ยติดลบ นั่นแหละค่ะ ก็คือตายได้ไม่เสียเปอร์เซ็นต์นั่นเอง โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ก็คือเป็นเหมือนกิจกรรมเล็กๆน้อยๆไม่รู้ว่าเคยมีใครได้เอ่อตอนปีที่แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดจะเป็นฮาโลวีนใช่ป่ะมันจะมีเหมือนตัวผี spooky โผล่ออกมาค่ะ อันนี้ก็ประมาณนั้นนะ แต่ว่าตัวเลเทนนี่หน้าตาเป็นยังไงแม่บ้านก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าเขาไม่ยอมแปะรูปให้เราดู โอเค ถ้ายังไงใครเจอเลเทนแล้วยังไงก็มาอธิบายหน้าตาให้แม่บ้านฟังก็ได้นะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวแม่บ้านเจอแล้วแม่บ้านจะแคปรูปเก็บไว้แล้วเดี๋ยวจะแปะให้ดูตรงหน้าเพจกับตรงชุมชนของ YouTube นะจ๊ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็กิจกรรมก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เขาประกาศแล้วนะคะว่าฮาร์สซินนะคะ สืบทอดและปลุกพลังเข้าวันที่ สิบหก เอ๊ะ สิบหกหรือสิบเก้า แป๊บนึงนะ โอเค ไปเช็คมาแล้ว เออ วันที่ สิบหก กันยายนนะคะ ก็น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าใช่ไหม โอเคค่ะ อาทิตย์หน้าก็ฮาร์สซินสืบทอดและปลุกพลังก็จะเข้าแล้วนะคะ ก็ขอฝากข่าวบอกไว้นิดนึงนะคะ เผื่อใครไม่ได้เข้าไปอ่านนะคะ โอเค วันนี้ก็หมดแล้วนะกิจกรรมเนอะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เอ่อ ใครสนใจอยากสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนช่องแม่บ้านก็สามารถสมัครกันเข้ามาได้เลยนะ แล้วแม่บ้านก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สมัครกันเข้ามานะคะ เป็นกำลังใจที่ดีให้แม่บ้านมากๆเลย โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะ แล้วก็ใครเหมือนเดิมนะคะ รอร้านค้าเพลอยู่ก็บ่ายโมงตรงนะคะ เจอกันวันนี้น่าจะไม่สาย <laughs> โอเค ไปก่อนละเด้อ บ๊ายบาย